ต้องบีบสองอันนี้ ต้องบีบด้วยไหม บีบด้วย
ท่านพี่น้องพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยครับ เรามาทำหน้าที่ใช้หนี้แผ่นดินและมาทำบุญครับ เมื่อกี้คุณสนธิพูดไปแล้วนะครับว่าเรามาทำหน้าที่ใช้หนี้แผ่นดิน พี่น้องแปลกใจไหมครับ ว่าที่ผมบอกไปว่าการชุมนุมของเราอย่างสงบสันติอหิงสาทำประโยชน์ให้กับประเทศชาตินั้นเป็นการทำบุญ ตั้งแต่ปี 49 จนถึงปีนี้ เท่าไหร่แล้วครับกี่ปีแล้วครับ4 ปีแล้วไม่เห็นมีใครโต้แย้งเลย ออกมาพูดได้ยังไงว่าการชุมนุมแบบเราคือการมาทำบุญ พี่น้องครับขอยืนยันณที่นี้ วันที่ 24 พฤศจิกายน 2553 เวลา 9:10 น.ว่า คำว่ามาทำบุญนั้น มาจากพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เมื่อวันที่ 8 มิถุนายน 2530 พระองค์ท่านเสด็จที่บึงมักกะสัน เมื่อเราไปเฝ้าถวายการต้อนรับ ทันทีที่พระองค์ท่านเสด็จลงจากรถพระที่นั่ง ท่านก็ตรัสถามว่า บุญคืออะไร พวกเราก็หันหน้ากันเลิกลักเลิกลัก ผมเองแม้เป็นนักปฏิบัติธรรมมาแล้วก็ไม่สามารถจะตอบได้ ท่านทรงตรัสว่าบุญคือประโยชน์ มาทำประโยชน์นี่แหละมาทำบุญเพราะฉะนั้นแซยิดคือครบรอบ วันเฉลิมพระชนมพรรษาของพระองค์ท่านปีที่ 60 นั้น ให้มานี่แหละมาพัฒนาบึงมักกะสันนี่แหละมาทำบุญมาทำประโยชน์ พี่น้องเห็นชัดไหมครับว่าเรามาชุมนุมนี้เรามาทำประโยชน์ใช่หรือเปล่า แล้วเรามาทำบุญถูกต้องไหม จึงน่าแปลกนะครับว่าในบ้านในเมืองเราไม่เห็นมีใครออกมาโต้แย้งเลยว่าไอ้พวกพันธมิตรเนี่ยมันบ้าอ้างได้ไงว่าชุมนุมเป็นการทำบุญนี่แหละครับคือการทำบุญโดยแน่ชัดขอให้พี่น้องภาคภูมิใจนะครับว่าที่เราทำมาเนี่ยถูกต้องเรียบร้อยแล้วพี่น้องครับ หลายคนยังไม่สมใจนึก อยากจะปักหลักพักค้าง เหตุผลในการปักหลักพักค้างหน้ารัฐสภาไม่มีนะครับ ไม่มีเพราะอะไร เพราะเรามาเรียกร้องสมาชิกรัฐสภาใช่ไหม ว่าอย่าแก้รัฐธรรมนูญ เวลาที่เขารับผิดชอบคือเวลาในการประชุมไงล่ะ เราก็มาชุมนุมในเวลาที่เขาประชุมเมื่อเขาเลิกประชุมแล้วเราจะมาประชุมกันเรามาชุมนุมกันหาวิมานอะไรถูกต้องไหมครับ มันไม่ถูกไม่ต้องเขากลับไปนอนแล้วเรายังมานั่งเย้ยวๆอีกมันเรื่องอะไร แต่พี่น้องครับ ไม่ต้อง ห่วงนะครับ11 ธันวามีนัดกันอีกใช่หรือเปล่า11 ธันวาคมมาเลยครับปักหลักพักค้างไม่ถอนไม่เลิก พี่น้องครับ นายกจะมาอ้างว่า ไปชุมนุมที่มัฆวานไปชุมนุมกันทำไม เพราะตอนนั้น ปิดสมัยประชุมสภาแล้วปัทโท ชอบพูดเลี่ยงๆข้างๆคูๆไปเรื่อย เรามาเสนอตรงนี้ใช่ไหมครับเมื่อตอนเย็นของวันที่2 พฤศจิกา เมื่อเรารู้ว่าเขาเลื่อนไปเลื่อนการที่จะเห็นชอบ บันทึกผลการประชุมคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วมไทยกัมพูชาหรือเรียกย่อๆว่าเรื่องนี้คือเรื่อง JBC นั่นแหละครับ เรายื่นไปตั้งแต่วันนั้นยื่นคำขาดไปว่า ถ้าไม่ถอนไม่เลิกนะคุณมีสิทธิ์ถอนตั้งหลายวันใช่ไหมคุณจะมาอ้างว่าปิดสมัยประชุมสภาแล้วถอนไม่ได้มันเรื่องอะไรล่ะ คุณปิดสมัยประชุมสภาสสปิดสมัยประชุมสภาสวปิดวันที่26พฤศจิกาคุณมีเวลาตั้งแต่2พฤศจิกาจนถึง25พฤศจิกาเป็นเวลา23วันทำไมคุณไม่ถอน เสนอเข้าไปอีกทีนะครับในรัฐสภาบัดนี้ว่าแกนนำพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยโดยความเห็นชอบของพันธมิตรประชาชนทั่วประเทศ ขอเรียกร้องอีกทีหนึ่งให้นายกรัฐมนตรีถอนเรื่องนั้นออกจากการประชุมสภาเสีย คุณมีเวลาถอนตั้งหลายวันถ้าไม่ถอนไม่เลิกนะครับ ถูกต้องไหมครับไม่ถอนไม่เลิกไปกินไปนอนตรงนั้นเลย นายกจำไว้ด้วยนะครับ ว่านายกที่ทำไม่ถูกไม่ต้องนั้นพันธมิตรไล่ออกมาแล้ว3 คนใช่ไหม ฝีมือใคร ไม่ได้อวดอ้างไม่ได้แอบอ้างแต่เป็นความจริงใช่หรือเปล่า ผู้ที่ชูมือตบพวกนี้แหละคือผู้พิชิตนายกรัฐมนตรีแห่งประเทศไทยครับ แต่มีน้องครับ เราไม่ต้องการให้บ้านเมืองเกิดความวุ่นวาย แต่เมื่อมันถึงขั้นที่จะต้องเสียดินแดนเราทนไม่ได้ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น 11 ธันวามีนัดกันถามทำไมชุมนุมปักหลักพักค้างทำไมที่นี่ไม่ปักหลักพักค้างเพราะที่นี่เขาประชุมเขารับผิดชอบในตอนเขาประชุมแต่นายกนี่ต้องรับผิดชอบ24 ชั่วโมงใช่ไหม ถ้าคุณยังไม่ถอนเราก็ชุมนุม24 ชั่วโมงเป็นเรื่องของเรา พี่น้องครับ การไปตั้งต้น ที่เก่า คือถนนราชดำเนินมีใครบ้างครับนอนกลางถนนได้โดยตำรวจไม่จับ ถ้าไม่ใช่พวกเรา โอกาสนี้มีอีกไหมหายากหายากหายาก พี่น้องครับ เรามีนัดกัน เพราะเราบอกเข้าไปแล้วว่าจะเสียดินแดนเรายอมไม่ได้เสียเท่าไหร่ครับโอ้ยนับไม่ถ้วนเลยครับ 1,802,800 ไร่บนบกนะครับในทะเลเยอะแยะเลยคุณสนธิบอกไปแล้วว่าในทะเลนั้นมีทรัพยากรคือแก๊สและน้ำมันมีมูลค่าถึง3 ล้านล้านบาทนี่ลานพระรูปกว้างๆนี่ครับเอาเงินไปกองกองละล้านเลยนะมีทั้งใบละ20ใบละ100ใบละ500ใบละพันกองให้ได้กองละล้านนะแล้วเดินนับให้ได้3 ล้านกองตายแน่ๆเลย นั่นแหละครับที่จะเสียไปจากการตัดสินใจ ของรัฐบาลคราวนี้ที่จะดำเนินการต่อไปเรายอมไม่ได้ใช่ไหมครับ ประกาศไว้ก่อนนะครับ3 วันนี้เป็นการซ้อมใหญ่ครับพี่น้องครับซ้อมใหญ่เข้าใจคำว่าซ้อมใหญ่ไหม ถึงวันนั้นจะมากันมืดฟ้ามัวดิน เขาบอกว่าเขาจะจับจับก็จับไป ไม่เห็นเป็นอะไรเลย จับเป็นเรื่องธรรมดาใช่เปล่า พี่น้องครับไม่ได้อวดตัวอวดตนนะครับ พลตรีจำลองศรีเมืองเคยลั่นวาจาไว้แล้วในเหตุการณ์เดือนพฤษภาว่าพี่น้องครับตอนนั้นยังไม่มีพันธมิตรนะเสียดายเสียดายถ้ามีพันธมิตรโอ้ยลุงสบายไปแล้ว บอกพี่น้องครับเรามาชุมนุมกันอย่างสงบทหารตำรวจเขาจะมาสลายการชุมนุมเขาจะมาให้จับ อย่าไปขัดขืนกันนะครับให้เขาจับไปเลยแล้วผมจะยอมให้จับเป็นคนแรก ก็จริงๆเหมือนกันก็มันจับผมเป็นคนแรกเหมือนกัน แล้วตะโกนมาเลยจับเมียไปด้วยอ้าวจะจับคุณศิริลักษณ์ไปด้วยจับผิดตัวครับไปจับคุณเพชรีแท้เลี้ยว เป็นแม่ค้าขายผ้าอยู่ที่โคราช แกมาเยี่ยมลูกสาวแกที่หอพักรู้ว่าผมกำลังทนทุกข์ทรมาน นอนกลางถนนกินกลางถนนอยู่เชิงสะพานผ่านฟ้าก็เลยเลี้ยวมาเยี่ยมแล้วเลยเลี้ยวมาถูกจับพอดี เพราะแกใส่เสื้อสีขาวเสื้อสีเดียวกับคุณศิริลักษณ์ครับ พี่น้องครับ เรามั่นใจนะครับพี่น้องมาเถอะ เขาจับคุณขังไม่ได้หรอกคุกมีไม่พอครับ ถ้าเขาจับแกนนำก็จับไปสิจับแกนนำรุ่นหนึ่งก็มีรุ่นสองใช่เปล่า จับแกนนำรุ่นสองก็มีรุ่นสามใช่เปล่าใครสมัครจะเป็นแกนนำรุ่นต่อๆไปยกมือเลยครับโอ้โหเยอะแยะไปหมดแล้วมันจะมาจับได้ยังไง จะมาจับได้ไง เห็นไหมครับเราทำอะไรมีเหตุมีผล คุณสนธิบอกไปแล้วอะไรกันนักหนาเนาะ เราเป็น พี่น้องประชาชนธรรมดาธรรมดา ไม่ได้มีหน้าที่โดยตรงเลยแต่เราต้องมาทำหน้าที่นี้เพราะคนมีหน้าที่โดยตรงไม่ทำตามคำสั่งของพ่อที่ท่านตรัสไว้ว่าทุกคนต้องทำหน้าที่แต่เขามีหน้าที่เขาไม่ทำพี่น้องครับเมื่อวานนี้เป็นวันแรกเหตุการณ์เรียบร้อยดีมากครับ เครื่องขยายเสียงปรับปรุงจากคราวที่แล้วใช่ไหมได้ยินกันชัดเลยปรบมือให้คณะของคุณสนธิลิ้มทองกุลหน่อยครับ ไม่นึกเลยว่าไอ้โทรโข่งนี่จะทำได้ถึงขนาดนี้ พี่น้องครับ และพวกเราก็พัฒนามาเรื่อยๆเมื่อวานผมพูดทิ้งแล้ว เจอกันตั้งแต่7 โมงเช้าเมื่อวานเนี่ยนั่งพิงกำแพงเนี่ยผมก็เคยนั่งอยู่ตรงนี้นะเมื่อเหตุการณ์ปี35ยังจำได้เลยครับโอ้ยังเป็นที่ทิ้งของเรานะ เขาบอกไม่ต้องเอาเสื่อไม่ต้องเอาอะไรมาครับ20 บาทก็มีผ้าพลาสติกเนี่ยที่คุณนั่งอ่ะใช่ใช่แล้วเก็บเอาไว้นะครับ11 ธันวาจะได้ไม่ต้องซื้ออีก ดีไหมดีไหมต้องใช้จ่ายอย่างประหยัดนะ เขาก็มีพัดขายให้10 บาทก็ดีทั้งนั้นแหละพี่น้องครับ เครื่องขยายเสียง ดี อาหารการกินพร้อมใช่ไหมครับ เมื่อวานนี้ใครไม่มีอะไรกินบ้างยกมือสิ แสดงว่าคุณไม่ได้อยู่ตรงนี้คุณไปอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ มีทั้งขนมมีทั้งน้ำดื่มมีทั้งอาหารพร้อม ไป รีดไถกันมาเปล่าไม่ใช่เป็นเรื่องของพี่น้องใช่ไหมพี่น้องมาจากจังหวัดเลยมาจากจังหวัดชัยภูมิมาจากจังหวัดลำปางเชียงใหม่มาจากหาดใหญ่มาจากสงขลามาจากกระบี่ ก็พี่น้องเขาเอามาเลี้ยงแล้วมันจะเป็นยังไงล่ะใช่ไหมเราก็กินของเราด้วยความภาคภูมิใจพี่น้องครับขอประกาศให้ทราบนะครับว่า เมื่อวานนี้ทุกสิ่งทุกอย่างเรียบร้อย แต่ ที่พักนั้น เราขอเปลี่ยนแปลงใหม่นะครับเนื่องจากเมื่อคืนนี้ที่สวนสันติชัยปราการ เราได้เอารถสุขาไปประจำไว้2 คันนะครับเพื่อรับรองพี่น้องปรากฏว่าพี่น้องไปพักกันที่พักการเมืองใหม่เมื่อเช้านี้นะครับพวกเราที่ไปค้างคืนเมื่อคืนนี้บอกว่าถ้าขึ้นเวทีขอให้ประกาศกับพี่น้องพันธมิตรที่คืนนี้หากไม่สามารถไปพักบ้านญาติพี่น้องในกรุงเทพได้ไปพักที่พักการเมืองใหม่ครับเขาบอกห้องกว้างและเปิดแอร์เย็นเฉียบเลยครับ แล้วเราได้เอารถสุขาไปเพิ่มอีกด้วยนะครับขอให้ไปพักที่โน่นอีกแห่งหนึ่งก็คือที่สันติอโศก พอตอนเราเลิกชุมนุมแล้ว คืนนี้ก็คงจะเลิก4 ทุ่มเหมือนเดิมนะครับถ้าเขายังประชุมต่อถ้าเขาเลิก6 โมงเย็นแล้วก็กลับ6 โมงเย็นเรื่องอะไรเราจะไปโง่ใช่เปล่า <laughs> ถ้าเขาประชุมถึงตี 1 ตี 2แกก็ประชุมไปสิฉันกลับ4 ทุ่มเรื่องอะไรฉันจะไปโง่ ออมกำลังไว้นะครับสำหรับวันพรุ่งนี้เพราะฉะนั้นคืนนี้ที่พักมีพร้อมแล้วที่พักการเมืองใหม่และที่สันติอโศกท่านไปสันติอโศกไปไม่ถูกเพราะอยู่ซอยนวมินทร์ 44 จะมีรถกองทัพธรรมมูลนิธิที่ผมเป็นประธานนั่นแหละ จะมีรถกองทัพธรรมมูลนิธิ บรรทุกพี่น้องไปพักที่สันติอโศกแล้วพรุ่งนี้เราเจอกันอีกวันหนึ่งนะครับ เขาส่งข่าวมาว่าอาจจะประชุมแค่บ่าย 3 โมงแค่บ่าย 3 โมงเราก็เลิกบ่าย 3 โมงใช่ไหมฮะแล้วเราไปเตรียมนอนให้ยาวเหยียดเลยนะครับ เวลายาวเหยียดเลยเพื่ออะไร11 ธันวาเจอกันใหม่กันแล้ว <laughs> ท่านพี่น้องครับถึงตอนนี้ ต้องเรียนให้ทราบว่าที่พี่น้องช่วยกันบริจาคกองทุน ช่วยการชุมนุมและทวงคืนปราสาทพระวิหารนั้น ตั้งแต่2 พฤศจิกายนจนถึง8 นาฬิกาเมื่อเช้านี้ มีดังนี้นะครับ เอาไงดีเนี่ย กดก็ต้องกด อ่านก็ต้องอ่าน โอ้โหดีเองเลย เอานะ ยอดรับ ที่บริจาคไปยังตู้ไปรษณีย์100พลตรีจำลองศรีเมืองตู้ไปรษณีย์100ไปรษณีย์ราชดำเนินกรุงเทพนั้นนะครับรวมทั้งรับบริจาคที่นี่ด้วยตั้งแต่เมื่อวานนี้จนกระทั่งถึง8 โมงเช้าได้ทั้งหมด 403,000 บาทเศษครับ ใช้จ่ายไปแล้ว ในการเช่ารถสุขาเมื่อวันที่2 พฤศจิกาและ